สวัสดีครับ ตอนนี้ hotsia.com ผมพามาดูลายมือนะครับ ที่samoeng ที่เนี่ย มีคนบอกว่าแม่นมาก ผมก็จะลองมาดูว่าจะแม่นหรือเปล่านะครับ อันนี้คือ ที่เขาจะรับดูลายมืออยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ มีคนอยู่ไหมครับ people for the king expo.com นี่คือดูลายมือ สักครู่ครับ เดี๋ยวผมกำลังเรียกเขา เดี๋ยวเขาจะมา ดูลายมือว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่samoeng อยู่ตรงไหนครับ หมากัดไหม คิดบริการยังไงครับเนี่ย คิดค่าบริการยังไงครับ
ดูลายมือเหรอคะ
ครับ
เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
หมาชื่ออะไรอ่ะ
เจ้าบ่าว
ชบา
บ่าว
บาว คาราบาว ด้านหน้าตรงไหนเอ่ย
นาย สถานอาจารย์เลย
เห็นมีป้ายบอกเข้ามา มีคนดูเองเลยเหรอครับ
อ๋อ ไม่ค่ะแฟน
อ๋อแฟนคนดู เขาคิดครั้งละเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ก็ค่าขันครูก็คนละ300 บาท
อ๋อคนละ300เลยเหรอ
<laughs>
อ๋อนั่นไม่ได้ดูแล้วเนี่ย
โอ้ เชิญด้านนี้เลยค่ะ
คนละ300เลยเหรอ
ค่ะเชิญนั่งค่ะ
300 บาท สวัสดีครับ พอดีผ่านมาก็เลยมา <laughs>
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ว่าค่ะ นั่งตรงนี้ครับ ตรงนู้น ครับ ตอนนี้ผมก็ดูลายมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตรงมากๆ ประมาณว่า น่าจะเกือบ 100% เลยนะครับ แล้วก็ รู้เขาดูทั้งอดีตแล้วปัจจุบันแล้วก็อนาคตด้วยนะครับ ก็ที่นี่เขาก็ดู ด้วยเส้นลายมือแล้วก็มีการผูกดวงชะตาเป็น ผูกเป็นตัวเลขแล้วก็จะบอกว่า สิ่งที่เราต้องระวังในอนาคตเป็นยังไงนะครับ ก็ขอแนะนำครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามาทางเส้นทางของsamoengนะครับ เดี๋ยวผมจะลงแผนที่ไว้ให้ก็ มาพบกับอาจารย์ศักดิ์แต่ว่าโทรติดต่อก่อนดีกว่าครับเพราะว่า บางครั้งอาจารย์ก็จะเดินทางไป ดูที่อื่นด้วยนะครับ นี่คือผมอยู่ที่บ้านของอาจารย์ศักดิ์นะครับตอนนี้ นี่ครับนี่เป็น บ้านของอาจารย์ศักดิ์ และตัวนี้เขาชื่อว่าบาวนะครับไอ้บาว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  เนี่ยบาวอ๋อเนี่ยครับบาว ตรงที่ผมยืนอยู่เขาเรียกว่าหุบหมอก หุบหมอกนะครับก็จะมีหมอกเยอะ เชิญเลยครับมาที่samoeng อย่าลืม มาดู ลายมือกับอาจารย์ศักดิ์ครับ